ดูไปฟังออดออดเลย ฟังกันแค่นี้นะไม่เร่ง ใช่ดุลวินิจกันเอาเองก็แล้วกันเครื่องโอเวอร์ฮอนมาใหม่ ผมไม่เร่งนะครับเครื่องยังไงก็ผ่านนะตัวเนี้ย มาดูได้ที่ตลาดตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โคโคโบต้า อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์พร้อมโครงมิลเลนเนียนสองพันยี่สิบสองนะครับสถานะพร้อมใช้ นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง มาดูเอาเนาะ ถ้าอยู่ใน อ่าอีกหนึ่งตัวเลือกก็มาดูเอา นะครับตลาดตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย เสียงเครื่องเพาะนิ่ม น่าใช่แล้วตัวเนี้ย ใช่ยันนู่นเลย ยันลูกยันยันหลานบวชเลยอะไม่ต้องทำอะไรหรอกเครื่องตัวเนี้ย เพราะทำให้ จบหมดทุกอย่างแล้ว เปลี่ยนต่างๆนานาแหวนลูกปอก ปั๊มสารพัดสารเพร้อยแปดพันอย่าง นะตรงเนี้ยมาดูเอา อ่าเนี่ย สถานะพร้อมใช้จริงๆตัวเนี้ย สถานะพร้อมใช้ราคาไม่แรงด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูทดสอบเกียร์เดินหน้าถอยหลังกันเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน